สเต็ปดีมาก จัดการเป็นหนึ่งครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม SandBox Channel และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Home Sweet Home Survive ผมก็มาลองเล่นดูนะครับ ผมเล่นไป 2-3 เกมแล้วล่ะ แล้วก็เล่นเป็นผี ที่คอยไล่ล่าคนอื่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็โดนเขาฆ่ากันทั้งนั้นแหละครับ ไม่ค่อยได้ฆ่าคนอื่นเท่าไหร่เลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะจัดการผู้รอดชีวิตได้ทั้งหมดหรือเปล่า หรือ ผู้รอดชีวิตจะเป็นคนจัดการผม สเต็ปโหสเต็ปดีมากเลยนะครับพวกนี้ แล้วลุมผมด้วยนะ แต่สเต็ปผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ผมต้องไล่ฆ่าทีละตัวทีละตัวไปก่อน สเต็ปดีมาก จัดการเป็นหนึ่งครับ รายต่อไป อยู่ข้างล่างกันทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องไปจัดการคนอื่นก่อน ตรงที่คนเขาสวดอยู่ กด BKB ไม่ทันตลอดเลยนะครับ กดโล่ไม่ทันตลอดเลย
เพทวาปิศาจวะสารวะกาธาโจปิยังคัคคังทรปัตตังทิสวาสเพยขาปลายันติปัตตะวชราวุธัง
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ สวดกันอยู่2คน ผมว่านะต้องคอยจัดการให้ ต้องจัดการให้แตกทีละคนไปนะครับ ร้อยครับ จัดการไปได้หนึ่ง แล้วก็ ต้องจัดการอีก ไปไหนแล้วล่ะ ไม่โดนครับ ไวมาก เมื่อกี้โดนนะครับโดดลงทันแต่ก็โดน อีกทีอีกทีเถอะ หนีไปละ ไม่ทันครับ เรียบร้อยอีกหนึ่ง เหลือแค่2คนแล้วครับ แล้วยืนรอผมด้วยนะไม่กลัวเลยเหรอ เพิ่งเสร็จไปแค่จุดเดียวนะครับ โอเคครับเหลือแค่คนเดียวแล้วนะ เสร็จไปแค่2จุดครับ งานยากของผู้รอดชีวิตแล้วล่ะ เรียบร้อยครับตายหมด แตกทุกคน <laughs> โอ้ในที่สุดครับ นี่ผมเล่นมาหลายเกมแล้วนะประมาณ 4-5 เกมแต่ เกมนี้จัดการได้หมดครับ เป็นเกมแรกที่จัดการได้หมดนะ ไล่ล่าซะเหนื่อยเลย เราสามารถจัดการผู้รอดชีวิตได้ทั้งหมด เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ทั้งที่เล่นมาประมาณ 4-5 เกมได้ แต่ว่า ก็โดนเขาจัดการซะส่วนใหญ่ แต่รอบนี้ผมจัดการได้ทั้งหมดเลยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ